สวัสดีค่ะ จากช่องปลายฟ้า channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นแล้วก็ไข่สามใบนะคะ แล้วก็จะมีปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ แล้วก็จะมีพริก พริกสดกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ อืมผักชีต้นหอมนะคะ เราก็จะนำพริกสดกับกระเทียม ไปตำไปโขลกให้ละเอียดก่อนเลยค่ะ โขลกไม่ต้องละเอียดดีนะคะ ก่อนอื่นเรามาทอดไข่ก่อนนะคะ ทอดไข่ ก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำมันน้อยๆนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันน้อยๆ เตาะไข่ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตักไข่พักก่อนนะคะ น้ำมันผัดเล็กน้อยจ้า ใส่น้ำมันเล็กน้อย พริกกับกระเทียมโขลกละเอียดแล้วก็มาไม่ต้องละเอียดนะคะ แล้วก็ เอามาเจียวนะคะ เมนูนี้ก็ยังไม่เคยทำกินเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ แล้วก็ผัด ผัดให้มันเหลืองหน่อยๆนะ เจียวให้กระเทียมเหลืองเลยนะคะ เมนูผัด วุ้นเส้น เอ่อ สูตรง่ายๆนะคะ สูตรง่ายๆ อาหารพื้นบ้านนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ แล้วใส่ปลากระป๋องไปเลยจ้า ผัดครั้งแรกนะคะ เมนูนี้ เพิ่งทำกินครั้งแรก ใครจะใส่ปลากระป๋องไม่ต้อง ให้มันละเอียดก็ได้นะคะ หรือจะละเอียดก็ได้นะ สับให้ละเอียดก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นไปเลยจ้า เราจะใส่น้ำเล็กน้อยนะ ไฟต้องอ่อนๆนะเพื่อนๆ โอ้โห อ่อนจนดับ ไฟต้องอ่อนๆไว้นะ เดี๋ยวไม่งั้นติดกระทะนะคะ เพิ่มวุ้นเส้นไปอีกหน่อยนึงนะคะ น้ำปลา ผงรสดี น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว นิดๆหน่อยๆพอ แล้วก็ ซอส มิกกี้นิดนึง ผงปรุงรสนิดนึง ที่ขาดไม่ได้น้ำตาลทรายนิดนึง เราจะใช้ใช้วุ้นเส้นสดนะคะ วุ้นเส้นสดผัด หรือว่าจะใช้แห้งก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้แห้งต้องเอามาแช่น้ำก่อนเนาะ ถ้าเป็นวุ้นเส้นสดก็ไม่ต้องแช่น้ำเลย เอามาใส่ได้ เอามาใช้ได้เลย นี่เราก็ใส่ไข่ลงไป เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ สูตรเราจะไม่มีผักนะ จะไม่ใส่ผัก หรือใครจะซื้อผักมาใส่ก็ได้ ใส่คะน้าก็ได้ เออ ไอ้นี่ ไอ้นั่นก็ได้นะคะ ไอ้กะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำปลีก็ได้นะคะ คะน้าก็ได้ กะหล่ำปลีก็ได้ หรือจะเป็นข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ออกมาเป็นไงคะ น่าทานไหม เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ เราต้องชิมนะคะ ไม่เคยมีสูตรเป๊ะนะคะ ทำอะไรต้องชิม อืม อร่อยอ่ะ กำลังดีเลย สูตรกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไป เมนูนี้ใครทำก็อร่อยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานใช่ไหม นี่ไง เมนูนี้ก็เป็นอาหารแบบว่าประหยัดมากนะคะ ไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ เมนูนี้นะคะ ไม่แพงเลย ต้นทุนน้อยนะคะ ต้นทุนน้อยแล้วก็กินได้อร่อยด้วยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วผัดวุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องนี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ